สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ NTP Wealth Podcast Podcast ที่จะพาคุณเข้าใจประกันชีวิตแบบไม่ต้องใช้ศัพท์ยาก
ไม่ขายของแต่เล่าเรื่องจริงที่ทุกคนควรรู้ เพราะชีวิตมันไม่แน่นอน แต่การวางแผนเราเริ่มได้เลยครับ
ชีวิตฟรีแลนซ์นี่ฟังดูดีนะคะ มีอิสระเต็มที่แต่เออก็ต้องเจอกับความจริงที่ว่ารายได้มันไม่แน่นอนเลยนะคะ
ใช่ครับ ตรงนี้ต่างจากคนทำงานประจำชัดเจนเลย
ซึ่งก็ทำให้เรื่องการจัดการเงินกลายเป็นเรื่องสำคัญมาก ๆ เลย วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะ โดยเฉพาะสำหรับชาวฟรีแลนซ์ โดยดูจากข้อมูลของทางตลท แล้วก็กอช ด้วย เพื่อให้วางแผนการเงินได้มั่นคงขึ้น
ครับผม หัวใจหลักๆ เลยคือต้องยอมรับก่อนครับว่า รายได้เรามันจะผันผวนแน่ ๆ
อืม
การเข้าใจธรรมชาติตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นสำคัญเลยของการวางแผนที่ดีครับ
ค่ะ แล้วพอเรายอมรับตรงนี้แล้ว ขั้นแรกควรเริ่มจากตรงไหนดีคะ ในเมื่อรายได้มันไม่แน่นอนแบบนี้ การคาดการณ์นี้ดูจะยากเหมือนกันนะคะ
ก็อาจจะต้องลองดูจากข้อมูลเก่าๆครับ รายรับย้อนหลัง หรือดูจากโปรเจกต์ที่มีในมือตอนนี้ เพื่อหาค่าเฉลี่ยคร่าวๆนะครับ
อ๋อ เป็นฐานในการวางแผน
ใช่ครับ แต่จริง ๆ แล้วสำคัญกว่าตัวเลขเป๊ะๆคือการสร้างสิ่งที่เรียกว่างบประมาณที่ยืดหยุ่นครับผม คือระบบงบประมาณที่มันตายตัวเกินไปอาจจะไม่ค่อย work กับฟรีแลนซ์เท่าไหร่
แยกบัญชี
ครับ อย่างน้อยๆเลย ควรมีบัญชีสำหรับรับเงินจากลูกค้า บัญชีสำหรับใช้จ่ายส่วนตัว แล้วก็บัญชีเงินออม หรือถ้าจะให้ดีก็มีบัญชีสำหรับภาษีแยกไปอีก
อ๋อ คือแบ่งเงินเป็นสัดส่วนไปเลย
ใช่ครับ มันจะได้ไม่ปนกันมั่ว ทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้น บริหารง่ายขึ้นเยอะเลย แล้วก็การทำบัญชีรายจ่ายก็สำคัญนะครับ ต้องแยกให้ชัดระหว่างรายจ่ายคงที่ เช่น ค่าเช่าด้าน ผ่อนรถ กับรายจ่ายผันแปร พวกค่ากิน ค่าเดินทาง
แล้วก็ต้องไม่ลืมรายจ่ายเกี่ยวกับการทำงานด้วยใช่ไหมคะ พวกค่าโปรแกรม ค่าอุปกรณ์
ถูกต้องครับ อันนี้สำคัญมาก ต้องกันไว้เลย
เคยได้ยินหลักการแบ่งเปอร์เซ็นต์แบบ ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ นะคะ อันนี้พอจะเอามาปรับใช้ได้ไหมคะ
เป็นแนวทางที่ดีเลยครับ เช่น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นค่าใช้จ่ายจำเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับเป้าหมายการเงิน เช่น ออมหรือลงทุน อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวที่เราอยากใช้
แต่ก็ปรับได้ตามสถานการณ์
ใช่ครับ ไม่ต้องเป๊ะขนาดนั้นก็ได้ครับ ให้เหมาะกับเราที่สุด
พอเราเริ่มจัดการรายรับรายจ่ายได้บ้างแล้ว อีกเรื่องที่สำคัญมาก ๆสำหรับฟรีแลนซ์เลยก็คือเงินสำรองเผื่อฉุกเฉินใช่ไหมคะ เห็นว่าต้องมีเยอะกว่าพนักงานประจำด้วย
จำเป็นมาก ๆ ครับ ควรตั้งเป้าไว้ที่ประมาณ หกถึงสิบสอง เดือนของค่าใช้จ่ายจำเป็นรายเดือนเลยครับ
โหหกถึงสิบสอง เดือน
ครับ เพราะว่ารายได้เรามันไม่แน่นอนไงครับ การมี buffer หรือกันชนตรงนี้เยอะหน่อย มันจะช่วยให้เราอุ่นใจได้มาก เวลาที่แบบเอ่องานสะดุดหรือมีเหตุไม่คาดฝันเข้ามา
แล้วเงินก้อนนี้ก็ต้องเก็บแยกบัญชีต่างหากเลยห้ามยุ่งเด็ดขาด
ใช่เลยครับ เก็บแยกไปเลย ห้ามแตะถ้าไม่ฉุกเฉินจริง ๆ แล้วก็ใช้หลักออมก่อนใช้หรือ pay yourself first คือพอมีรายได้เข้ามาปุ๊บ หักออมเข้าบัญชีนี้หรือบัญชีลงทุนอื่นๆ ก่อนเลยครับ ก่อนจะเอาไปใช้จ่ายอย่างอื่น
อืม เข้าใจเลยค่ะ นอกจากเก็บเงินสำรองเองแล้วเหมือนว่าภาครัฐก็มีตัวช่วยให้เราด้วย อย่างประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ใช่ไหมคะ
ครับผม มาตรา สี่สิบ นี่เป็นทางเลือกที่ดีครับสำหรับฟรีแลนซ์หรือคนที่ประกอบอาชีพอิสระ ที่ไม่เคยอยู่ในระบบประกันสังคมม สามสิบสาม หรือม สามสิบเก้า มาก่อน
สิทธิประโยชน์หลักๆ มีอะไรบ้างคะ
ก็จะมีเรื่องเงินทดแทนการขาดรายได้ เวลาเราป่วยเราต้องนอนโรงพยาบาล มีเงินสงเคราะห์บุตรสำหรับคนที่เลือกทางเลือก สาม นะครับ แล้วก็มีเงินบำเหน็จชราภาพสำหรับทางเลือก สอง และ สาม
แต่เหมือนจะไม่ได้ครอบคลุมค่ารักษาพยาบาลโดยตรงเหมือนม สามสิบสาม หรือ สามสิบเก้า
ถูกต้องครับ ตรงค่ารักษาพยาบาลเนี่ยต้องไปใช้สิทธิหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าหรือบัตรทองควบคู่กันไปครับ
อ๋อค่ะ แล้วถ้าเป็นกองทุนการออมแห่งชาติ หรือกอชล่ะคะ อันนี้ต่างจากม สี่สิบ ยังไง
กอชนี่จะเน้นไปที่การออมเพื่อวัยเกษียณโดยเฉพาะเลยครับสำหรับผู้ประกอบอาชีพอิสระ อายุตั้งแต่ สิบห้า ถึง หกสิบ ปี
ออมได้เท่าไหร่คะ
เริ่มต้นน้อยมากครับ ห้าสิบ บาทก็ได้ สูงสุดปีละ หมื่นสามพันสองร้อย บาท จุดเด่นเลยคือ รัฐบาลจะช่วยสมทบเพิ่มให้ด้วย ตามช่วงอายุของเรา สูงสุดปีละ หนึ่งพันสองร้อย บาทเลยนะครับ
โห มีรัฐช่วยสมทบด้วย
ใช่ครับ แล้วเงินที่เราออมกับกอชเนี่ยยังเอาไปลดหย่อนภาษีได้อีกด้วย ถือเป็นเครื่องมือสร้างความมั่นคงระยะยาวที่ดีมากๆตัวหนึ่งเลย
แสดงว่าถึงแม้จะมีตัวช่วยจากภาครัฐอย่างม สี่สิบ หรือกอช แล้ว การมองหาประกันเอกชน อย่างประกันสุขภาพ หรือประกันอุบัติเหตุเพิ่มเติมก็ยังเป็นเรื่องที่ควรพิจารณาอยู่ดี
ยังจำเป็นอยู่ครับ โดยเฉพาะประกันสุขภาพ เพราะเราก็รู้กันดีว่าค่ารักษาพยาบาลสมัยนี้มัน เอ่อ คาดเดาไม่ได้เลย แล้วก็อาจจะเป็นเงินก้อนใหญ่มากๆ กระทบแผนการเงินเราทั้งหมดได้
จริงค่ะ
การมีประกันเอกชนมาช่วยเสริมตรงนี้ ก็จะช่วยปิดความเสี่ยงตรงนี้ไปได้เยอะครับ
ค่ะ พอพูดถึงเรื่องภาระทางการเงิน อีกเรื่องที่ฟรีแลนซ์หลายคนอาจจะแบบว่าปวดหัวนิดหน่อยก็คือเรื่องภาษีนี่แหละค่ะ เพราะต้องจัดการเองหมดเลย
เรื่องนี้ห้ามมองข้ามเด็ดขาดครับสำคัญมากจริง ๆ การวางแผนภาษีที่ดีเนี่ย นอกจากจะช่วยประหยัดเงินแล้ว ยังช่วยป้องกันปัญหาโดนเรียกเก็บภาษีย้อนหลังได้ด้วย
แล้วต้องเริ่มยังไงคะเรื่องภาษี
หลักๆ เลยคือต้องรู้ก่อนว่ารายได้ที่เราได้รับมาเนี่ย มันจัดเป็นเงินได้ประเภทไหน ตามกฎหมายภาษี ส่วนใหญ่ของฟรีแลนซ์ก็จะเป็น สี่สิบทับสอง คือพวกรับจ้างทำงานให้ทั่วไป หรือ สี่สิบทับแปด จากการทำธุรกิจการค้าขาย หรือให้บริการ
ซึ่งแต่ละประเภทก็หักค่าใช้จ่ายได้ไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ มันจะมีวิธีหักค่าใช้จ่ายต่างกัน คือหักแบบเหมาเป็นเปอร์เซ็นต์ หรือหักตามค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจริง ซึ่งเราต้องเลือกว่าแบบไหนเหมาะกับเรา
การเลือกหักแบบเหมาหรือตามจริงนี้มีผลต่างกันเยอะไหมคะ
มีผลครับ ถ้าเรามีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการทำงานเยอะจริง ๆ แล้วก็มีเอกสารหลักฐานครบถ้วน การหักตามจริงก็อาจจะช่วยให้เราประหยัดภาษีได้มากกว่า แต่ถ้าค่าใช้จ่ายไม่เยอะ หรือเราไม่อยากยุ่งยากเรื่องเก็บเอกสาร การหักแบบเหมาก็อาจจะสะดวกกว่า
หลังจากนั้นก็คือรวบรวมเอกสารลดหย่อนต่าง
ครับผม พวกค่าลดหย่อนส่วนตัว บุตร เบี้ยประกัน กองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ เอส เอส เอฟ กช เงินบริจาคต่างๆ ต้องรวบรวมให้ครบ แล้วก็คำนวณยื่นแบบภงดเก้าสิบ ซึ่งเป็นแบบสำหรับบุคคลธรรมดาให้ถูกต้องและทันเวลา
ที่สำคัญคือต้องกันเงินไว้จ่ายภาษีด้วยใช่ไหมคะ
อันนี้เน้นย้ำเลยครับ ได้เงินมาเมื่อไหร่ ให้หักส่วนหนึ่งเก็บไว้สำหรับจ่ายภาษีโดยเฉพาะเลย อย่าเผลอเอาไปใช้เพลินหมดนะครับ
เข้าใจเลยค่ะ อย่างสมมุติถ้าเป็น graphic designer มีทั้งรายได้จากการออกแบบที่เป็น สี่สิบทับสอง แล้วก็อาจจะมีขายสินค้าที่ตัวเองออกแบบด้วยเป็น สี่สิบทับแปด การแยกประเภทรายได้ให้ถูก แล้วเลือกวิธีหักค่าใช้จ่ายที่เหมาะสมนี่ช่วยได้เยอะเลยสินะคะ
ถูกต้องครับ ความเข้าใจตรงนี้สร้างความแตกต่างได้มากจริง ๆ ครับ
สรุปแล้วการจัดการเงินสำหรับชาวฟรีแลนซ์นี่ต้องมองให้รอบด้านจริง ๆ นะคะ ทั้งเรื่องการทำงบประมาณที่ต้องยืดหยุ่น การสร้างกรอบป้องกันตัวเองด้วยเงินสำรองฉุกเฉิน การออมอย่างสม่ำเสมอ
ครับ แล้วก็การใช้ประโยชน์จากเครื่องมือของภาครัฐ ไม่ว่าจะเป็นม สี่สิบ หรือกอช
ควบคู่ไปกับการวางแผนประกันส่วนตัว แล้วก็เรื่องสำคัญอย่างภาษีที่ต้องใส่ใจเป็นพิเศษ
ครับผม ผมอยากฝากข้อคิดไว้นิดหนึ่งครับว่า จริง ๆ แล้วอิสรภาพทางการเงินที่แท้จริงของฟรีแลนซ์อาจจะไม่ได้มาจากการที่เราต้องหาเงินให้ได้เยอะ ๆ เพียงอย่างเดียวนะครับ
อืม
แต่มันอยู่ที่ความสามารถในการบริหารจัดการทั้งรายได้และความเสี่ยงต่างๆ ที่เข้ามาให้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าครับ
เป็นข้อคิดที่ดีมากเลยค่ะ ลองนำหลักการเหล่านี้ไปปรับใช้กันดูนะคะ อาจจะเริ่มจากเรื่องง่าย ๆ ก่อน เช่น ลองจดบันทึกรายรับจ่าย หรือว่าวันนี้ลองเปิดบัญชีเงินออมแยกออกมาอีกบัญชีหนึ่งเลยก็ได้ค่ะ
เริ่มเล็ก ๆ ก่อนได้ครับ
ใช่ค่ะ แล้วถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ลองเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์เขาหรือเซ็ตเขามีแหล่งเรียนรู้ออนไลน์มีบทความดีๆเยอะเลยค่ะ หรือจะดูข้อมูลของกอช โดยตรงก็ได้ มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ
อย่าลืมกด subscribe และแชร์ให้คนที่คุณรัก
เพราะบางครั้งการวางแผนเล็กๆ วันนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคนไปตลอดกาล
ทักเรามาได้ที่ Facebook และ ไลน์ โอ เอ แล้วพบกันตอนหน้า สวัสดีค่ะ